กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับทุกคนนะครับกลับเข้าสู่ช่อง วอร์ซอฟต์กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมอ่ะวันนี้นะครับเราก็กลับมาอยู่ในช่วงของรายการรีวิวปืนเหมือนเดิมนะฮะยังไม่มีช่วงใหม่นะช่วงนี้นะครับพอดีอ่ามีคนฝากขายปืนมาเรื่อยๆเลยนะครับทำให้เราได้เอาปืนแปลกๆแล้วก็โมเดลหายากหายากราคาแพงๆมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับก็ถือว่าเป็นกำไรของช่องเราด้วยเนาะที่ที่มีลูกค้าแล้วก็พี่ๆน้องๆที่น่ารักนะครับที่เอ่อให้ความอนุเคราะห์เนาะได้ให้ให้ยืมพวกปืนแบบนี้มานะฮะวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เป็นปืนจากค่ายไม่ใช่โลกเสรีนะครับมาจากทางยุโรปตะวันออกนะเป็นปืนที่ฮิตมากนะครับในหมู่ของอผู้ก่อการร้ายนะครับพวกโจรพวกตาลิบันอะไรพวกนี้นะฮะปืนที่ผมจะรีวิวนะครับก็อยู่ตรงหน้านี้แล้วนะครับเป็นของค่าย LCT นะครับโอ้โห ไม่ใช่อะไรนะครับมันหนักมากอ่ะอีกทีนะครับอันนี้นะครับปืนกระบอกนี้นะครับมาจากค่าย LCT นะครับ LCT ก็จะเป็นค่ายที่ทำเกี่ยวกับปืนอ่าปืนประเภทปืนไฟฟ้าซับเป็นส่วนใหญ่ gbb ผมไม่แน่ใจว่าเขามีทำหรือเปล่าเพราะว่าผมยังไม่เคยไม่เคยจับอาแก๊สจากฝั่ง LCT เลยนะครับส่วนใหญ่จะเป็นปืนไฟฟ้าซะส่วนใหญ่นะแต่ว่า LCT เนี่ยนะครับเขาจะทำเขาทำปืนออกมาอ่าโมเดลแปลกๆอ่ะค่อนข้างเยอะนะครับแล้ววัสดุของเขาเนี่ยส่วนใหญ่อ่ะเป็นวัสดุที่ค่อนข้างทนทานนะครับซึ่งก็คือเหล็กนั่นเองนะตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับส่วนใหญ่เป็นเหล็กหมดเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันคือปืนอะไรนะครับแต่ถ้าใครดู short มาแล้วน่าจะรู้แล้วนะครับว่ามันคือปืนอะไร ปืนตัวนี้นะครับบอกก่อนว่าเป็นปืนมือสองนะครับแต่เป็นมือสองที่สภาพโหดจัดมากนะคือเจ้าของเขาพยายามไม่ให้ปืนมีรอยเลยนะครับกล่องกึ่งเนี่ยคือครบหมดนะครับแม้กระทั่งฝารองนี้ก็ยังอยู่นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับแตนปืนที่ผมบอกนะครับก็คือปืน RPD นั่นเองนะครับอันนี้ต้องใส่อ่าเขาเรียกอะไรนะซองกันความชื้นไว้นะครับเนื่องจากว่าปืนพวกนี้มันเป็นอ่ามันเป็นเหล็กเนาะซึ่งถ้าไม่มีพวกนี้นะครับเดี๋ยวปืนจะเกิดสนิมได้นะอันนี้ก็มีมาสามถุงเลยนะครับอ่าเดี๋ยวดูคู่มือก่อนนะตัวนี้คู่มือนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับนี่มานี่เลยนะครับคู่มือแคตตาล็อกแคตตาล็อกอะไรอยู่ครบนะครับนี่มีเรื่องของ part ด้วยข้างในนะครับอันนี้ไม่แกะให้เนาะใครอยากได้เป็นเจ้าของก็ไปแกะเอาเองนะครับอ่ะทีนี้มาดูนี่ก่อน เริ่มจากชิ้นเล็กๆก่อนนะครับนี่ drum magazine นะครับ drum magazine ก็คืออย่างนี้เลยใหญ่ๆแบบนี้เบิ่มๆอ่ะเดี๋ยวเราค่อยดูข้างในนะครับเดี๋ยวออกมาทีละอย่างอึ๊บโอ้หนักมากอื นี่คือเจ้าตัว RPD นะครับนี่นี่ดูโฉมก่อน ฟืบ โอเคนี่แบบนี้เลยโหใหญ่มากคือหนักมากนะครับเดี๋ยวผม setting ไปที่โต๊ะก่อนแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูรายละเอียดเจ้าตัวนี้ใกล้ๆอีกทีหนึ่งเนาะ โอเคนะครับเสร็จเรียบร้อยผมก็ได้ตั้ง RPD ไว้บนโต๊ะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอาจจะเห็นไม่เต็มกระบอกนะครับเนื่องจากว่าปืนค่อนข้างยาวและใหญ่มากและหนักมากด้วยนะครับอันนี้ก็คือโต๊ะรีวิวผมเนี่ยก็จริงๆก็ยาวมากเลยนะแต่ว่าตัว RPD เนี่ยนี่คือพันท้ายเนี่ยยาวลงไปเลยปืนกระบอกนี้อย่างที่บอกเนาะมันเป็นปืนมือสองนะครับมีคนฝากมาขายซึ่งเดี๋ยวราคาเดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของอ่าอ่า overview ของเจ้าตัวปืนนี้กันก่อนดีกว่านะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลาโอเคอย่างที่บอกไปนะครับปืนนี้ผลิตโดยค่าย LCT นะครับเป็นปืนระบบไฟฟ้าความยาวโดยรวมของปืนนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่สิบสามมิลลิเมตรมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณเจ็ดกิโลกรัมความยาวท่อในอยู่ที่ห้าร้อยสิบห้ามิลลิเมตรแมกกาซีนบรรจุได้ประมาณ สองพันแปดร้อย นัดป้อนกระสุนด้วยระบบไฟฟ้ารอบมอเตอร์ สองหมื่นสามพัน รอบแบตเตอรี่สามารถใช้ลิเธียมโพลิเมอร์ เจ็ดจุดสี่ โวลต์กับ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง โวลต์ได้ตัวนี้เป็นปืนไฟฟ้าปกตินะครับไม่มี blowback ส่วน body เนี่ยเป็น full steel นะครับส่วนไม้นี่ก็เป็นไม้แท้และนี่คือรายละเอียดคร่าวๆของเจ้าตัว RPD กระบอกนี้นะครับอย่างที่ได้ฟังไปนะครับหลายๆคนที่ฟังแล้วเนี่ยก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเจ้าปืนกระบอกเนี้ยมันค่อนข้างที่จะน่าเล่นนะเออมันค่อนข้างที่จะน่าสะสมน่าจะเอาไปลงสนามแล้วโคตรเท่เลยเป็นฝ่ายโจรเท่ๆอะไรอย่างนี้แต่ผมแนะนำว่าให้ดูให้จบก่อนนะครับให้ดูให้จบก่อนในเรื่องของข้อดีและข้อเสียที่ผมได้ได้เจอมากับตัวเองนะครับได้ลองจับได้ลองอะไรมาแต่ขอบอกนะครับต่อให้ตัวนี้เป็นเป็นมือสองแต่เป็นมือสองที่สภาพดีมากนะครับไม่ได้มีอ่าเรียกว่าริ้วรอยเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแทบจะไม่มีแทบจะไม่มีรอยขีดข่วนใดๆเลยเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยมันนอนกล่องมานะแล้วก็เรื่องการยิงนะครับตัวนี้ยิงมาน้อยมากนะครับแทบไม่ได้ยิงเลยแล้วก็เรื่องประสิทธิภาพบอร์ดแบตเตอรี่อะไรอย่างเงี้ยยังทำงานได้ดีอยู่นะครับส่วนใหญ่ปัญหาของเจ้าตัวนี้จะอยู่ที่เรื่องของ gameplay ซะมากกว่านะครับไม่ได้อยู่ที่เรื่องของการใช้งานทั่วไปแล้วกันนะครับแต่บางบางอย่างก็อาจจะมีใช้ยากมากแต่เดี๋ยวผมจะสอนไปในคลิปนี้เลยก็ตามสเปคเนาะอย่างที่บอกไปก็คือตัวนี้หนักอยู่เจ็ดกิโลนะครับหนักอยู่เจ็ดกิโลถ้าคุณถือสองมืออ่ะไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าสมมุติว่าต้องถือแบบมือเดียวอย่างเงี้ยจะจะเริ่มละเนาะส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็นเหล็กแล้วก็เป็นไม้นะครับไม้เนี่ยเป็นไม้แท้เนาะอย่างที่บอกไปนะครับไม่ใช่แบบพวกไม้เทียมนะครับอันนี้จับไปนี่ไม้แท้เลยอ่ะเดี๋ยวให้ดูลายนะครับคือเดี๋ยวจะบอกว่าขี้โม้นะครับเนี่ยคือไม้โคตรสวยสวยมากนะครับสวยเหมือนพวกแบบ จี เอช เค อะไรพวกนี้เลยเนี่ยไม้อย่างนี้เลยนะครับ นี่ เคาะไปเลยนะครับไม้ไม้ทั้งนั้น เออนี่ประกับก็เป็นประกับไม้โคตรดี อ่ะทีนี้นะครับก็เขาเคลมเนาะว่าเป็น full steel นะครับแต่เราจะยังไม่เชื่อจนกว่าเราจะได้พิสูจน์ด้วยตัวเราเองเนาะเออผมบอกเสมอนะครับว่าไม่ต้องเชื่อผมก็ได้นะครับแต่มาลองเองเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะลองให้ดูก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าปืนกระบอกนี้เป็นปืนฝากขายไม่ใช่ปืนผมเพราะฉะนั้นผมจะใช้แม่เหล็กตัวนี้ทดสอบให้ดูก็จริงแต่อาจจะไม่ได้แบบว่าแนบกับตัวตัว body หรือว่าตัวท่อเลยนะครับเพราะว่าแม่เหล็กตัวนี้ค่อนข้างดูดแรงเพราะฉะนั้นถ้าแบบแนบเลยอย่างเงี้ยเวลาดึงออกอ่ะอาจทำให้ปืนเป็นรอยได้นะครับเพราะฉะนั้นผมพยายามจะไม่ไม่ทำให้เป็นรอยนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่ส่วนส่วนหน้าก่อน นะ อ่ะ เริ่มจากปากลำกล้องก่อนเลย นะครับอันนี้หนักนิดหนักมาก อ่ะเดี๋ยวตอนนี้ปืนมันตกไปข้างล่างแล้วปึ๊บ อ่ะเริ่มจากศูนย์ก่อนนะครับศูนย์หยาบศูนย์หยาบตัวนี้เป็นเหล็กนะเหล็กจริงๆปากลำกล้องเหล็กนะครับขาซ้าย เหล็กนะครับขาซ้ายเหล็ก อ่าเหล็กนะครับทั้งตัวเลยนะทั้งทั้งตัวตั้งแต่บนยันล่างเลยนะครับเหล็กหมดเลย อ่ะต่อไปขยับขึ้นมาอึ๊บโอ้ยหนักจริงเว้ย เอา ตั้งให้มันได้หน่อยเออ ต่อไปมาที่ลำกล้องนะครับลำกล้องเป็นเหล็กนะ ตัวประคองท่อนะครับก็เป็นเหล็กเหมือนกันนี่เหล็กเหล็กเหล็กหมดเลยนะครับเหล็กเหล็กเหล็กด้านหน้าในชุดหน้าทั้งหมดเป็นเหล็กนะครับตัวไม้อันนี้เป็นไม้เนาะไม่ต้องทดสอบนะครับมันไม่ใช่เหล็กอ่าทีนี้มาตัวส่วนด้านกลางมั่งนะครับส่วนด้านกลาง body ส่วนกลาง body ส่วนกลางนะครับตรงนี้เหล็ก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  เหล็ก อ่ะเหล็กนะครับตรง magazine เหล็กฝาฝาตรงช่องกระสุนเหล็ก อ่ะศูนย์หยาบ ศูนย์หยาบเหล็ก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  เหล็ก นะครับเหล็กหมดเลยอ่ะ นี่ก็เหล็กฝั่งอ่ะเดี๋ยวพลิกอีกฝั่งหนึ่ง อึ๊บ อีกฝั่งหนึ่งนะครับตรงนี้จะมีคันลังดึงหลอกด้วยนะครับนี่ปรับได้ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บได้ อ่ะคันลังนี้เหล็กฝาฝาคัดปอก เหล็กนะครับ body ส่วนล่างเหล็กเหล็กเหล็ก อ่ะดูดละนั่นไงผมพยายามดึงให้มัน เอออย่างเงี้ยไม่ไม่เป็นรอยโอเคกรงไกเหล็ก trigger เหล็ก นะครับเหล็กหมดเลยตรงนี้เหล็ก โอเค เอาเป็นว่าที่เขาเคลมว่า full steel นะครับ body ทั้งหมดนะครับตั้งแต่หัวจดท้ายไม่รวม part ไม้คือ full steel จริงๆนะครับอันนี้การันตีได้ทีนี้ต่อไปนะครับเราก็ได้ดูเรื่องของวัสดุภายนอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าเออแล้วเจ้าตัวเนี้ยมันใส่แบตเตอรี่แล้วก็ทำงานยังไงนะครับแบตเตอรี่ที่ผมแนะนำนะครับจะเป็นตัวนี้เนาะเป็นของ Firefox นะครับอ่าตัวนี้ผมใช้แบต เจ็ดจุดสี่ โวลต์นะครับ ก็คือตามสเปคเลย จริงๆมันใช้ สิบเอ็ด ก็ได้ จะใช้ เจ็ดจุดสี่ ก็ได้ก็ก็แล้วแต่นะครับ แต่ตัวผมเนี่ยใช้ เจ็ดจุดสี่ เออ fire rate อาจจะ drop หน่อยแต่ไม่ไม่ได้แย่นะครับ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมมาสาธิตวิธีการใช้งานเจ้าปืนตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับ เผื่อใครที่แบบได้ปืนมาแล้ว แล้วงงว่าจะต้องเออทำอะไรยังไงจะได้มีคู่มือในการใช้งานมันนะครับ ก่อนอื่นเอาที่ตัวปืนก่อนเนาะจะได้ง่ายๆนะครับ ตัวปืนเนี่ยอ่ามันไม่ได้ใส่แบตที่หลังเต้าเหมือนกับ เอ เค ทั่วไปนะครับ แต่เราจะใส่แบตกันตรงนี้นะครับ ตรงพานท้ายนะครับ พานท้ายอยู่ตรงนี้อ่าวิธีการใส่ก็คือ เราจะ กดนะครับ กดตรงนี้ เดี๋ยวนะอ่ะกดลง แล้วก็หมุนนะครับ หมุนแบบนี้อ่า เรียบร้อย จากนั้นนะครับมันจะมีปลั๊กอ่าที่ต่อแบตที่ต่อขั้วแบตนะครับ เดิมๆเป็นทามิยา นะครับ เป็นปลั๊กทามิยาแต่แนะนำนะครับ ใครได้ไปเอาไปโมเป็นปลั๊กดีนซะนะครับ เพื่อความปลอดภัยเนาะแล้วก็ performance ที่ดีขึ้นด้วย โอเค ต่อเรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับ ก็ปิดเรียบร้อย แค่นี้ ก็เป็นอันเสร็จพิธี เพียงแค่นี้นะครับ ปืนก็สามารถที่จะใช้งานได้แล้ว ทีนี้มาดูเรื่องของโหมดการยิงกันบ้างเนาะว่าปรับตรงไหนขึ้น safe ยังไงนะครับ ตรงนี้ นะครับ ด้านข้างตรงนี้นะครับ มันจะมีตัวไกตรงนี้อยู่ ถ้าเราปรับมาชนฝั่งนี้นะครับ อ่ะไกจะล็อกตายนะครับ กดไม่ได้ วิธีการปลดนะครับ ก็คือดันมาข้างหน้า อย่างนี้ อย่างนี้ก็คืออ่าลั่นได้นะครับ แต่เนี่ย มันไม่สุดใช่ปะมันไม่แตะมันปืนจะ safe อยู่นะครับ ก็คือกดได้แต่ว่าปืนไม่ลั่น ต้องปรับมาสุดฝั่งนี้นะครับ ปืนถึงจะสามารถลั่นได้นะครับผม อ่า ต่อไป นะ อันนี้ part ปืนนะครับ วิธีการต่อใช้งานก็ประมาณนี้นะ เฮ้ยเหนื่อย โอเค ต่อไป part ที่สำคัญไม่แพ้ปืนนะครับ ก็คือ magazine นั่นเอง ถามว่าทำไมเจ้าตัวนี้ถึง มีเรื่องของความใช้งานยากนะครับ ก็คือปืนปืนปกติที่เป็นปืนไฟฟ้าเนาะไม่ว่าจะเป็น เอ็ม ซี เอ เค หรืออะไรก็ตามนะครับ เราจะใช้ Mag Stand นะครับ Mag Stand หรือ Mag ปั่นเนาะ Mag ปั่นเนี่ยใช้ระบบก็คือเราจะปั่นตูดมันนะครับ ในการดันลูกนะดันลูกขึ้นไปที่ปากแม็กนะครับ จากนั้นมันก็จะ feed ขึ้นไปเรื่อยๆอ่าแต่ถ้าแล้วแล้วถ้าสมมุติว่าเอ่อลูกไม่ขึ้นเราก็ปั่นด้วยนิ้วใช่ป่ะทีนี้ถ้าแต่เป็น Mag Stand เนี่ยมันจะมีสปริงค่อยๆค่อยๆดันลูกขึ้นไปเนาะแต่ใน แอล เอ็ม จี นะครับไม่ว่าจะกระบอกไหนก็แล้วแต่เราทำแบบนั้นไม่ได้ เนื่องจากปืนพวกนี้ น้ำหนักเยอะมาก แล้วก็ ไม่มีใครหรอกครับที่จะแบบยกอย่างเงี้ยแล้วก็มานั่งปั่นตูดปึ๊บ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 อย่างเงี้ยไม่มีนะครับการันตีได้ส่วนถ้าจะทำเป็น mag stand นะครับก็ลองคิดเอาว่าต้องใช้ขดสปริงยาวขนาดไหนมันไม่คุ้มทุนนะครับเขาก็เลยโอเคไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ระบบไฟฟ้าในการปั่นแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรามาแกะเจ้าตัวนี้ให้ดูกันนะครับตัวนี้ค่อนข้างแกะยากนิดนึงนะถ้าใครไม่ค่อยเป็นนะครับโอเค อ่ะเดิมๆมันจะล็อกอยู่แบบนี้นะครับให้คุณปลดอย่างนี้ปึ๊บออกมา แล้วก็เอานิ้วนะครับแซะแซะค่อยๆแซะนะ เห็นนะแซะแซะออกมาปึ๊บอ่ะ เปิดออกมานะครับจะได้แบบนี้นะ ข้างในนะครับข้างในก็จะมีอ่าช่องใส่ถ่าน อ่ะอันนี้ก็เป็นเป็นถ่านนะครับเป็นถ่าน สอง เอ สี่ก้อน สอง เอ นะไม่ใช่ สาม เอ ไซส์ สอง เอ นะครับ สี่ก้อนสี่ก้อนป่ะเออน่าจะสี่ไม่สี่ก็สามก้อนอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะผมลืมละนะครับแล้วก็นี่มันทำงานด้วยนี่ครับมอเตอร์อยู่ตรงนี้นะ วิธีการทำงานของมันก็คือเราจะกดปุ่มนี้ เดี๋ยวให้ดู อ่ะมันจะเป็นปุ่มอยู่ตรงนี้นะครับเวลาเรากดปุ่มปุ๊บ มันจะทำการปั่นปั่นแม็กอะปั่นแม็กให้ทำงานนะครับแล้วก็ดันลูกไปเรื่อยๆนะครับแล้วมันลูกมันก็จะมาโผล่ตรงนี้ นี่ก็คือตัวตัวดันลูกมานะครับแล้วก็จ่ายเหมือนเหมือนปืนไฟฟ้าปกติเลยก็คือพ่นออกจากทางนี้นะครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมใส่ปกติให้ดูก่อนนะครับ อ่ะเวลาเราใส่นะครับก็ก็คล้ายๆเดิมนะครับแต่ว่าดูนิดนึงดูนิดนึงให้ไอไอขอบฝั่งเนี้ยนะครับมันเกยกับตัวแม็ก แบบนี้นะครับมันต้องเกยกันแบบนี้นะไม่ใช่เอาไม่ใช่เอาไอ้ฝานี้ลงไปเกยข้างล่างนะครับมันมันผิดนะ เออประมาณนี้อ่ะอันนี้เสร็จละ ต่อไปนะครับวิธีการใส่แมกกาซีนถ้าใครไม่เป็นนะแรกๆนะครับผมมาผมงงมากวิธีการใส่เพราะว่าคุณจะเห็นว่าตรงเนี้ยมันมีมันมีเหมือนเป็นขอใช่ป่ะมันเป็นขอแล้วไอ้ตรงเนี้ยนะครับมันก็เป็นขอเหมือนกันบางคนอาจจะใส่แบบ แบบนี้นะครับแบบเกี่ยวแบบนี้อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับถ้าเกี่ยวเนี่ยไม่มีทางจะเข้านะครับวิธีการใส่ก็คือ หันนะครับด้านนี้ที่เป็นน็อตสี่ตัวนะครับนี่นี่ให้ดูมีน็อตอยู่สี่ตัวเนาะเป็นหกเหลี่ยมนะครับหันไปด้านหน้านะครับถ้าคุณเอามือซ้ายจับเนี่ยให้เอาไอ้ตรงเนี้ยนะครับหันไปทางซ้าย อ่ะจากนั้นนะครับใส่จากหลังมาหน้านะครับหลังมาหน้าก็คืออย่างนี้เลยปึ๊บแล้วก็ดึง อ่ะ แบบนี้นะครับเป็นอันเสร็จพิธีเราจะกดปุ่มนี้นะครับค้างไว้แล้วมันจะปั่นมอเตอร์ให้มันดังปื๊ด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 จากนั้นนะครับ อ่าลูกกระสุนนะครับจะวิ่งผ่านท่อนี้นะครับท่อสีดำเล็กๆตรงนี้ขึ้นไปฟืบแล้วก็เข้าไปที่ตัวปืนนะครับแล้วปืนก็จะยิงออกไปประมาณนี้นะครับนี่คือหลักการทำงานของเจ้าตัว RPD กระบอกนี้นะครับบอกได้เลยว่า ใช้งานทุลักทุเลมากนะแต่ถ้าทำเป็นบ่อยๆเนี่ยก็โอเคนะครับแต่วันนี้นะครับผมอาจจะไม่ได้ยิงให้ดูแต่ว่ามีคลิปสั้นให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นประมาณไหนเนาะเนื่องจากว่านี่เป็นปืนมือสองก็จริงนะครับแต่เป็นปืนที่ค่อนข้างใหม่ผมเลยไม่ค่อยอยากจะไปยิงหรือไปทำอะไรกับมันสักเท่าไหร่ถึงจะได้รับอนุญาตแล้วก็ตามทีนะครับก็ปืนกระบอกนี้นะครับสนนราคาอยู่ที่ สามหมื่น บาทนะครับ สามหมื่น บาทอันนี้คือราคาที่เจ้าของตั้งนะแต่ก็สามารถที่จะต่อรองได้นะครับถามว่า สามหมื่น บาทแพงไหมปืนนี้มือหนึ่งนะครับอยู่ที่ สี่หมื่น บาทนะครับฟังไม่ผิดครับ สี่หมื่น บาทด้วยด้วยอ่าด้วยคุณภาพแบบนี้ผมถือว่าอ่า fair fair price ละกันนะครับไม่ได้แพงมากไม่ได้ถูกมากอ่ะก็อย่างที่บอกนะครับมันเป็นเหล็กเหล็กอะแค่เหล็กนี่ก็แพงแล้วไม้เมยอีกโอ้โหฟูขนาดนี้นะครับแต่ข้อเสียของเจ้าตัวนี้อย่างที่บอกอย่างที่เห็นที่ผมรีวิวก็จะเห็นเลยนะครับก็คือหนึ่งใช้งานยากสองน้ำหนักเยอะนะสามคือมันไม่เหมาะกับคนที่จะเอาไปลงสนามสักเท่าไหร่ถ้าแบบเป็นสายแบบวิ่งเดินยิงอะไรเงี้ยไม่เหมาะเลยด้วยประการทั้งปวงนะครับแล้วปืนตัวนี้เหมาะกับใครเหมาะกับคนที่ชอบฝั่งคอมมี่นะครับคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ยไอเป็นพวกสะสมสายสายทรงๆเนี้ยนะครับก็จะก็จะเหมาะมากนะแล้วก็ตัวเนี้ยนะครับเรื่องการดูแลรักษาอาจจะต้องเยอะนิดนึงนะครับอาจจะต้องพ่นซิลิโคนอะไรบ่อยหน่อยนะถ้าสมมุติว่าคุณจะเก็บไว้ในที่โล่งนะเพราะว่าเพราะว่ามันเป็นเหล็กนะครับเหล็กก็เสี่ยงของการเกิดสนิมได้นะอันนี้ไม่ใช่ว่าผมมา diss เพื่อไม่ให้มันขายไม่ได้นะครับแต่ผมควรจะต้องบอกลูกค้าทุกคนที่จะต้องมาซื้อมันนะครับไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าอะไรหรอกคือผมไม่อยากจะมีปัญหามาทีหลังว่าเออทำไมไม่บอกทำไมไม่บอกอันนี้ผมบอกไปเลยนะครับว่ายังไงเหล็กอ่ะคือมันมีสนิมอยู่แล้วแหละถ้าใครเอาไปก็ฉีดสารกันสนิมให้มันสักหน่อยนะครับไม่ต้องเยอะอาจจะอาทิตย์ครั้งหรือเดือนครั้งอะไรก็ก็ว่ากันไปนะครับแต่ไม่ควรที่จะวางไว้ให้มันโดนแดดโดนฝุ่นอะไรจับนะครับอันนี้อาจจะทำให้พวกแผงวงจรหรืออะไรพวกนี้มันมันมีปัญหาได้ในอนาคตนะครับแต่ LCT ก็ขึ้นชื่อนะครับปืนทนดีนะครับการทำงานโอเคนะครับไม่ไม่ดีไม่แย่เออท่อเดิมๆพอใช้ได้นะครับถ้าอยากแม่นก็ไปเพิ่มเอาเนาะแล้วก็อัตราการยิง fire rate นะครับ เจ็ดจุดสี่ โวลต์ถือว่าอาจจะดูช้านะครับลองไปใช้ สิบเอ็ด ดูเออแล้วก็รอบมอเตอร์อาจจะไม่ได้จัดมากนะครับอาจจะอยู่กลางๆไม่ได้ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะครับถ้าใคร worry เรื่องความเร็วการลั่นก็ไปเปลี่ยนเอาได้นะครับโอเควันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ